และวันนี้เราจะมาเปิดถุงช้อปปิ้งจากเกาหลีกันจ้า มาเปิดไปพร้อมๆกันว่าดิฉันซื้ออะไรมาบ้าง เพราะดิฉันก็จำไม่ได้ ในนี้มีของเยอะแยะมากมาย น่ารักตะมูตะมี เราเรียกมันว่าครีมชินจังนะคะ เพราะว่าแพ็กเกจมันคือเป็นชินจัง สามกล่องจ้าทุกคน งั้นเรามาแกะน้องกล่องนี้กันเลยว่าเราจะได้ตัวไหนนะคะ น่ารักมาก kaewbaiyaii กินอะไรวันนี้ ฮัลโหล สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง kaewbaiyaii และวันนี้เราจะมาเปิดถุงช้อปปิ้งจากเกาหลีกันจ้า อันนี้คือไปเนี่ย ไปแบบปล่อยใจ ไม่ได้คิดมาก่อนว่าเอ้ยอยากจะได้อะไรหรืออยากจะซื้ออะไรเป็นพิเศษ ก็คิดว่าเอ้ย ถ้าเราเจอ item ที่เราถูกใจเรารู้สึกว่า มันใช่ เราก็จะซื้อกลับมา นี่จ้า ในนี้มีของเยอะแยะมากมาย ซึ่งถุงนี้เนี่ย ก็ซื้อมาจากเกาหลีเหมือนกันจ้ะ เป็นของ Wiggle Wiggle ซึ่งจริงก็จะมีของอยู่นอกถุงด้วยนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเอามาให้เห็นกันว่ามันเยอะมาก ซึ่งทริปนี้นะคะ ถ้าเป็นของชิ้นใหญ่เนี่ย มีรองเท้าหนึ่งคู่แล้วก็กระเป๋าสามใบแม่งงปะ อย่างแรกขออวดรองเท้าก่อนเลยแล้วกันนะ นี่จ้า น้องเป็นรองเท้าของโกดาค่ะ น้องจะเป็นแบบรัดส้นแบบนี้ ข้างหน้ามีเปิดแบบนี้ นี่คือพื้นของน้องจ้ะ น่ารักตะมูตะมี ซึ่งอันนี้ไปได้มาจากฮุนไดโซ ชั้นล่างสุด ซึ่งก็จะมีแบบว่า shop หลายๆ shop เล็กๆ รวมๆกันนะคะ แล้วก็แบบมีของโกดักด้วย อันนี้ถ้าจำราคาไม่ผิดน่าจะประมาณแบบ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย วอน อะไรประมาณนี้ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้น่ารักมาก น่ารักสุดๆ ต่อไปเราไปดูของชิ้นใหญ่ๆต่อไหม ทึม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 ท่า กระเป๋าคอจ้า อันนี้ก็คือช่วงที่เราไปเนี่ยมันมี pop-up เปิดพอดีนะคะ แล้วก็แบบมันจะมีให้จองออนไลน์ก่อน ซึ่งน้องสาวเราก็ได้ทำการฝ่าฟันในการจองผ่านกาเกาเกาหลีนะคะ จนได้คิว ตอนที่ไปอ่ะมันจะมีแบบว่าคอใหม่เป็นสีพาสเทลต่างๆ สีม่วง สีเขียว สีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันหมด นะ เอาเป็นว่าสิ่งที่ดิฉันซื้อมานะคะ ก็คือ oversize สีดำใบนี้นี่เอง ใบใหญ่มากทุกคน แต่อันนี้ก็คือใส่เป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่สามารถดึงหรือยืดหดได้ แต่ว่าใบใหญ่มากใส่ของได้แบบเยอะแบบสุดๆ ทุกคนดูดิ ใหญ่มาก เห็นหลายคนเขาสะพายเขาจะสะพาย cross body กันได้ใช่ไหมคะ เนี่ย เราสะพายแล้วมันยุ่งเนี่ยเลยอะทุกคน ใบนี้ได้มาในราคาเท่าไหร่ลืมแล้ว เดี๋ยวขอไปรื้อใบเสร็จก่อน ว่าราคาก็คือเท่านี้ค่ะ ทารา อันนี้เป็นน้องคารินนะคะ สี ivory นะคะ คือมันจะเป็นสีครีมแต่แบบออกติดส้มนิดนึงอะทุกคน ซึ่งก็เป็นสีที่น่ารักดี เราเป็นคนแบบใช้ของไม่รักษาอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเอาคอสีดำมาดีกว่า เพราะว่าอยากจะเอามาใช้แทนเป้ เวลาให้เราแบบต้องแบกของเยอะหรือต้องแบบไปนอนบ้านคนอื่น หรือเวลาไปแบบเดินทางแค่แบบสองสามวันอะไรเงี้ยมันก็สามารถขนเสื้อผ้าได้แทนกระเป๋าเป้ที่เคยใช้นะคะ แล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราไปเอาคารินสีอ่อนดีกว่า แล้วก็เลยได้ใบนี้มาจ้า ซึ่งก็ยังไม่ได้เปิดดูเหมือนกันเดี๋ยวแกะแกะพร้อมกันเลย สายมันยืดได้เนาะทุกคน เหมือนเดิม รูดแล้วก็เป็นอย่างนี้ ก็น่ารัก ปุกปิกกระดุกกระดิกกระดงกระเดว ยืดออกมาเป็นสายยาวอย่างนี้ แล้วก็สบาย crossbody ได้จ้าแบบนี้ ไม่อยู่ตรงนี้เหมือนคอส ปุกปิ้งปุกปิ๊ก อันนี้ก็คือกระเป๋าใบที่สองให้ได้มันน่ารักมากเลยอ่ะ อวดอวด ถ้าเทียบเป็นเงินไทยแล้วก็น่าจะประมาณสองพันห้าร้อยบาทประมาณนี้นะจ๊ะ มีกระเป๋าอีกหนึ่งใบ ซึ่งกระเป๋าอีกใบหนึ่งก็คือ ทารา น้องไฟทากจ้าทุกคนถามว่าอันนี้ชื่อรุ่นอะไร ก็จำไม่ได้แล้วไม่ได้สนใจด้วยเพราะว่ากระเป๋า Freitag มันก็เป็นกระเป๋าที่ราคาค่อนข้างสูง แต่มันเป็นกระเป๋าที่ซื้อมาขายไปได้นะคะทุกคน แล้วคือเราอ่ะก็รู้สึกว่าเราอ่ะต้องเลือกสีที่จะซื้อที่จะเก็บไม่งั้นมันก็จะแบบซื้อสเปซสปะอะไรเงี้ยใช่ไหมเราเลยตัดสินใจว่าเราจะซื้อแต่น้องที่เป็นแบบสีขาวดำเท่านั้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือจะถือเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรา รูที่เคยใช้สองใบก็เป็นสีขาวดำเหมือนกัน เป้ที่ซื้อมาล่าสุดตอนปีนู้นก่อนโควิดก็คือเป็นขาวดำเหมือนกัน แล้วทีเนี้ยคือเวลาถ้าเราไปเดิน Freitag เนี่ยเราก็จะแค่แบบแวะเข้าไปดู ถ้าเจออะไรที่มันแบบเฮ้ย spark joy หรือเป็นสีที่ถูกต้องอยู่ในครอบครัวเราได้เราก็จะซื้อมา อันนี้ไปได้มาที่ Freitag ฮงอิกนะคะ ก็คือเข้าไปเดินเล่นๆ สีคือถูกต้องแล้วคือสวย แล้วทีเนี้ยพอเราหยิบ กระเป๋าน้องออกมาใช่ไหม มันก็มีอันเนี้ยอยู่ในกระเป๋า หัวเนี้ยมันจะมีสายเสียบเชือกเข้ามาปุ๊บ มันก็จะติดอย่างนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คืออยู่ก็ผูกปมมันไว้ อยากได้ยาวเท่าไหร่ สั้นเท่าไหร่ก็คือผูกไปได้ มันก็จะมีสองช่องอย่างนี้เป็นซิปบน ซิปล่าง แล้วก็คือทำให้เรามีสายสะพาย crossbody ได้ด้วยอีก มันเลิศแก น่ารักมาก คือแบบถ้าวันไหนเราแบบไม่อยากสะพายใช่ไหม เราก็สามารถถอดสายถือเป็นแบบใบเดียวเก๋ๆอย่างนี้ก็ได้ทุกคน ใบนี้ก็คือแพง เพราะว่า Freitag แพงสุดกว่าทุกใบที่ซื้อมาเลย ต่อไปเนี่ยจะเป็นของแบบว่ากระปุกกระปิกกระจุกกระจิกต่างๆ ดิฉันก็หมดเงินไปเยอะกับของเหล่านี้ค่ะทุกคน มาเปิดไปพร้อมๆกันว่าดิฉันซื้ออะไรมาบ้าง เพราะดิฉันก็จำไม่ได้ เราเริ่มจาก Pop Mart ก่อน ก็กะว่าเฮ้ยแค่เข้าไปเดินเล่นๆใน Pop Mart ในใจก็ไม่ได้อยากจะซื้ออะไรหนักหนามากมาย แล้วก็ได้น้อง Pop Mart มาทั้งหมด สามกล่องจ้าทุกคน กล่องนี้ก็คือคอลเลกชันใหม่เป็น Gotham City ซึ่งอันนี้ซื้อมาฝากน้องหมีนะคะ นี่มันเป็นตัวการ์ตูนแบบนี้ น้องหมีชอบโจ๊กเกอร์นะคะ ก็หวังว่าจะได้โจ๊กเกอร์ ซึ่งไม่รู้จะได้ไหม ถ้าได้ก็เฮงเกินแก ส่วนสองกล่องนี้ของดิฉันเองจ้า อันนี้คือเราไปจะรู้สึกว่าเฮ้ย character นี้มันน่ารักดีซาวีโลลี่หรอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่านไม่ถูกแต่เป็นคอลเลกชันแบบ Summer Fun ทุกคน คือเราไปยืนดูแบบในตู้ใช่ป่ะ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารัก ตัวไหนก็ได้เลย น่ารักก็เลยซื้อมาหนึ่งกล่อง ถือว่าเฮ้ยซื้อน้องกลับมาจากเกาหลีหนึ่งตัว ก็เลยซื้อตัวนี้มา อุ้ยเดี๋ยวเปิดเลยดีกว่า แต่ว่าก่อนอื่นขอเปิดตัวนั้นก็คือตัวนี้น้อง Crybaby น้อง Crybaby ที่เราสะสมอยู่นะคะ คอนี้ Monster Tear เนี่ย ก็คือไปถึง ในบล็อกที่เขาเปิดขายเนี่ยน้องว่างอยู่หนึ่งกล่องถ้วน เขาน่าจะเปิดบล็อกใหม่แหละ ถ้ามันหมดอะไรเงี้ย แล้วเขาก็มีขายยกบล็อกด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อมา แต่ว่าในบล็อกนั้นอะมีน้องตั้งอยู่กล่องเดียว เรารู้สึกว่าเฮ้ยน้องเหงา น้องไม่มีเพื่อน แล้วเรารักน้องเราก็รู้สึกว่าเราต้องหยิบมา เพราะว่าน้องเหลืออยู่กล่องเดียว ซึ่งจริงตอนหยิบมาบอกเลยว่ากลัวใจมาก เพราะว่าดิฉันมีน้องแล้วแปดตัวเจ็ดแบบ เปอร์เซ็นต์ได้ซ้ำมีสูงมาก สูงสุดๆ แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าสิ่งที่ฉันได้ก็คือ เป็นตัวที่ดิฉันยังไม่มีทุกคน ไม่น่าเชื่อปะคือเราอ่ะไม่มีแค่สี่แบบจากสิบสองแบบอ่ะ แล้วเราได้ตัวนี้ที่เรายังไม่มี เราดีใจมาก เกาหลีรักเรา เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย อ่ะ เฮ้ยเนี่ยทุกคนมันน่ารักมาก อันนี้เป็นลุงลุงล่องหนนะ คือเขาชื่อ Invisible อ่ะ Invisible ใช่ไหม ใช่ มิสเตอร์ Invisible นี่เป็นนักสืบก็คือ feel ล่องหน feel อะไรอย่างงี้คือดูดิดูดิเขาก็จะมีแบบ item มีแบบไป มีกระเป๋าแล้วไปไปเป็นล่องหนน่ารักมาก ฉันได้ตัวไม่ซ้ำเกาหลีรักฉันสุดๆฉันดีใจ อ่ะ งั้นเรามาแกะ น้องกล่องนี้กันเลยว่าเราจะได้ตัวไหนนะคะ น้องมีสิบเอ็ดแบบนะคะ แล้วก็มี secret หนึ่งตัว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ตัวไหน secret เลยไหมได้ secret เลยไหม สิ่งที่เราได้ก็คือน้องตัวนี้นี่เอง อุ้ย น่ารักน่ารักน่ารักอุ้ยอุ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะ นี่น้องคือตัวนี้ น่ารักฟุดๆ ตาน้องเป็นแบบมีดาวด้วยอะทุกคนดูดิ น่ารัก แก Pop Mart เขาก็ช่างทำเนาะ ไปต่อจ้ะ และต่อมาของสิ่งนี้ที่โดนป้ายยามาแบบงงๆ คือ ไม่ได้คิดแล้วก็ไม่มีความคิดเลยว่าจะซื้อ นี่น้องน้ำหอม Tamburins นะคะ ที่เจนนี่เป็นพรีเซนเตอร์นะคะทุกคน ก็เลยได้มาสองอัน เป็นแบบไซส์เล็ก สิบมิลลิลิตร นะคะ สองกลิ่นชื่อว่า Berga Sandal กับ Chamois อีกหนึ่งอันนะคะ แล้วก็เขาก็แบบมีเป็นแบบ giveaway ให้ด้วย แล้วก็ให้เลือกกลิ่นนะคะ เป็นหลอดเล็กๆ ก็เลยเลือกมาเป็น French Needle อีกหนึ่งอัน สองอันนี้รวมกันแล้วน่าจะประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทไทยนะคะ ถ้าจำไม่ผิด ซึ่งอีกนิดนึงก็คือได้ขวดใหญ่แหละ แต่วันนี้เราได้สองกลิ่นไม่เป็นไร โอ้แล้วก็ต่อมาก็คืออันนี้งงมาก อันนี้ก็คือโดนป้ายยาเหมือนกัน คือหลายคนบอกว่าไปไปเกาหลีไม่ซื้อสกินแคร์หรอคะ ไม่ซื้อเครื่องสำอางหรอคะ เราเป็นคนไม่ใช้สกินแคร์แล้วก็ไม่ได้ใช้เครื่องสำอางนะคะทุกคน หลายคนบอกว่าพี่แก้วใช้ครีมอะไรคะอยากให้แนะนำหน่อย ก็คือไม่รู้จะแนะนำยังไงเพราะว่าไม่ได้ใช้ แต่ว่าตอนนี้มีมาแนะนำนะคะ เพราะว่าซื้อสิ่งนี้มาจากเกาหลี นั่นก็คือที่นี่เราเรียกมันว่าครีมชินจังนะคะเพราะว่าแพ็กเกจมันคือเป็นชินจังแต่เหมือนยี่ห้อมันน่าจะคือเป็นด็อกเตอร์จีตอนที่เราไปอะที่เกาหลีมันจะมีแบบแพ็กเกจเอามาทำเป็นแบบ collab กับชินจังแล้วก็จะมีของปุกปิ๊กต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งในแพ็กเกจเนี้ยมันจะมีครีมสองกระปุกแล้วนั้นก็จะมีกระเป๋าชินจังที่แถมมาด้วยมันจะคือจะสุ่มว่าเราจะได้แบบไหนยายไหมนะคะที่เป็นไกด์ทัวร์ของเราเนี่ยก็เลยอธิบายฟังว่าครีมเนี้ยมันดังมาจากว่าเมื่อก่อนอะมันเป็นครีมที่แบบมันขายอยู่ในค่ายทหารของเกาหลีเท่านั้นแล้วก็คือทหารก็คือจะใช้กันแล้วเขาก็แบบออกไปโดนแดดโดนฝนอะไรแต่คือเหมือนหน้ามันก็ยังแบบดีอยู่อะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้ผู้คนสนใจแล้วก็ไปซื้อที่ค่ายทหารกันอย่างล้นหลามเขาก็เลยแบบอ่ะงั้นไม่ต้องไปซื้อแล้วเดี๋ยวฉันทำขายจบอันนี้คือเป็นครีมตัวนั้นนั่นเองอันนี้คือเรื่องเล่าที่ยายไม้เล่าให้ฟังนะคะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย น่าสนใจเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนแบบที่ชอบดูแลตัวเองขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือเมื่อก่อนนะก็เคยทาแบบลาเนตบ้างนานๆทีอะไรเงี้ยคือทาชอบอะไรที่มันทารู้สึกว่ามันแบบชุ่มชื้นจบแล้วทีเนี้ยก็คือบนนั้นก็คืนนั้นก็เลยลองเอา หนึ่งกระปุกที่กิบน้องสาวรอซื้อมาเปิดลองทาทาตอนคืนใช่ป่ะทุกคน ตื่นเช้ามาเว้ยเฮ้ย หน้านุ่มเลยฉันก็เลยไปซื้อมาเลยสองกระปุกคนเดียวใช้คนเดียวเลยราคาเซตนี้สองกระปุกมันน่าจะประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทอะไรประมาณนี้ทุกคนตกกระปุกประมาณเกือบเกือบสี่ร้อยบาทไทยอ่ะอืมเรารู้สึกเออมันไม่ได้แพงก็รู้สึกเออซื้อมาเลยและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือฉันไปตามล่ากระเป๋ามาแล้วฉันก็ได้ชินจังมาด้วย อืม อันนี้คือของแถมนะทุกคนน่ารักสุดๆเราก็เลยเรียกมันว่าครีมชินจังนะคะอันนี้คือเป็นสกินแคร์อย่างเดียวที่ซื้อมาจากเกาหลีจ้ะอ่าไปต่ออันนี้ก็คือเป็นกระเป๋าปุ๊กปิ๊กที่ได้มาจากฮุนไดโซอีกเหมือนกันค่ะซึ่งอันนี้ซื้อจากร้านอะไรแล้วก็จำไม่ได้เหมือนกันเดินเจอแล้วก็แวะเข้าไปดูซื้อกระเป๋าปุ๊กปิ๊กมาสามใบอันนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันอ๋อชื่อร้าน Point of View นี่น่ารักกระต่ายเป็นปีเกิดเราพอดีนะคะแล้วก็มีอีกสองแบบอันนี้เป็นแบบบางหน่อยก็จะเป็น หกพันห้าร้อย วอนอันนี้ซื้อมาฝากเพื่อนที่ชอบแมวแล้วก็อันนี้ซื้อมาใช้เอง เอามาแบบใส่ของปุ๊กปิ๊กในกระเป๋าเวลาใช้แค่นั้น อ่ะเป็นในส่วนของปุ๊กปิ๊กแล้วจริงๆจะหมดแล้วทุกคนคนบอกหมดเถอะซื้อได้เยอะอันนี้เป็นถุงเท้าน่ารักมาก ซื้อมาจากในฮงแดนั่นแหละที่เดินผ่านนะคะน่ารักสุดๆถุงเท้าแบบ เกาหลีเกาใจ สามคู่นะคะคู่ละ สองพัน วอนจริงๆก็คือมีที่ซื้อไปก่อนหน้าเนี่ยสองคู่ที่ใส่ไปแล้วยังไม่ได้ซักก็บอกว่าซื้อถุงเท้ามาทั้งหมดห้าคู่งงปะ ไม่งงหรอกเพราะมันน่ารักนี่ไม่อันนี้เป็นกระเป๋ากระสอบที่ได้มาจากปลายทางเขาก็ขายทุกคนอันนี้น่าจะสองหรือสามพันวอนสักอย่างเราก็ ก็รูปนี้น่ารักขออวดรูปรูปนี้คือถ่ายที่คอร์สมาเขามีให้ถ่ายรูปนี่รูปคู่กับน้องสาวอ๋อแล้วก็นี่ทุกคนเสื้อตัวนี้ก็คือเป็นเสื้อใหม่ที่ซื้อที่เกาหลีเหมือนกันตัวนี้ไม่เกินสามหมื่นวอนอะเสื้อยืดใส่สบายมากน่ารักสุดๆนี่แล้วก็คือนี่โปสเตอร์ที่ซื้อมาจาก เค ที เอ็น จี นะคะ นี่ น่ารักฟุดฟูดโอ้ ลืมสิ่งนี้ไปได้ยังไง ทุกคน น่ารักมากทุกคนดูดิแกดู ฉันจับมือกับเขาและเขาจะทำหัวใจแต่ฉันไม่ทำหัวใจกับเขาหรอกฉันซบไหล่เขาฉันเอียงไหล่หาเขาฉันพิงหลังกับเขาทุกคนดู น่ารักมากสุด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 สิบสิบไม่หักโอป้าสลังเฮสุดๆอันนี้ก็คือเซตละ เจ็ดพัน วอนคุ้มยังไงก็คุ้มอันนี้และนี่ก็คือน้องพวงกุญแจปุกปิกกระลุกปุกปิกเต็มหมดเลยงงปะงงโชว์นี้ก่อนเพราะว่านี้เป็นน้อง แอปเปิลที่มาจากครอบครัวเลมอนแต่ว่ามันไม่มีเลมอนก็เลยซื้อน้องแอปเปิลสีแดงมาน่ารักมากแล้วก็นี่จ้ะ เราครอบครัวบัตเทอร์ของดิฉันนะคะน้องเขียวน้องมีรอยยิ้มนิดหนึ่งอันนี้คือน่ารักมากถึงแม้ว่าเรารู้ว่ามันจะเลอะแต่ว่ามันน่ารักเราก็เลยเอามาก่อนแล้วก็อันนี้ น้องม่วงเขียวน่ารักมากตัวเนี้ยย้อนกลับไปครั้งคือจะไปซื้อตัวนี้นะคะแล้วก็เลยได้ตัวอื่นมาด้วยอันนี้คือตัวต้นเรื่องก็คือตัวนี้คู่นี้น่ารักมากน้องซื้ออันนี้มาเราก็เลยซื้ออันนี้มาอยู่ด้วยกันแล้วยิ่งน่ารักสุดๆทุกคน จากกระเป๋าที่ดูเท่ๆใช่ไหมแค่ห้อยน้องอันนี้น้องก็ดูน่ารักขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันใดอ่ะนึกออกปะเฮ้ๆฉันได้ ตะเกียบโอแคทมาค่ะเป็นตะเกียบสีเขียวน่ารักแล้วก็นี้เป็นยางรัดผมจ้า น่ารักอ่ะมาถึงเวลาสำคัญแล้วเพราะตอนนี้คือของปุกปิกและของชิ้นใหญ่ได้ไปหมดแล้วนะคะแล้วก็จะมาถึงเวลาของ Wiggle Wiggle ที่ดิฉันตั้งใจไปซื้อเป็นของที่ตั้งใจว่าอยากจะไปล้มเพราะว่าตอนนี้เขามีช็อป Wiggle Wiggle ที่ทำเสร็จแล้วอย่างสวยงามดิฉันก็ไปเดินมาแล้วน่ารักมากทุกคนแนะนำใครไปก็คือแนะนำว่าควรไปนะคะมันน่ารักมากน่ารักสุดๆเราอะซื้อของ Wiggle Wiggle มาหลายอย่างมากอย่างแรกก็คืออันนี้คือกล่องเคสที่เคสอะใส่อยู่ข้างหลังนี้ถ่ายอยู่เคสน่ารักมากหรือจะ insert วิดีโอที่ ไปถ่ายอวดเคสที่แทมบูรีนให้ดูอันนี้คือเคสน่ารักสุดๆอันนี้ก็คือปากกา แบบน่ารักน่ารักแล้วก็อันนี้เป็นแผ่นรองเมาส์ถามว่าได้ใช้เมาส์ไหมทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่ามันน่ารักก็เลยซื้อมาจ้ะคือดิฉันน่ะชอบ Wiggle Wiggle มากเอาอย่างนี้ดีกว่าฉันก็เลยอยากได้แล้วฉันก็เลยซื้อมานั่นเองอย่างเช่นอันนี้น่ารักมากน้องเอาคือเอาไว้ใส่กับปลอกคอสัตว์เลี้ยงเพราะว่ามันจะมีไฟเตือนหรือมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ดิฉันซื้อมาเพราะดิฉันเอามาติดกระเป๋าค่ะ เพราะมันน่ารักเป็นดอกไม้ยิ้มๆชอบมากอันนี้สุดซึ่งก็คือไม่ใช่ถูกเด้ออันเนี้ยหมื่นกว่าอยู่นะคะหมื่นสองหมื่นสามวอนอันนี้ก็คืออยากได้มากอยากได้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่ไปแต่ว่าอืมคิดว่าไม่ซื้อดีกว่าแต่ว่าครั้งนี้ก็ซื้อเอาต้องซื้อแหละเป็นแก้วปรากฏเปิดกล่องมาแล้วไม่ใช่ลายที่อยากได้นี่เศร้าเลยนะ น่ารักมากทุกคนดูดิ แก้ว wiggle wiggle ฉันได้มาลาทุกคน น่ารัก แก้วใบใหญ่กินอะไรวันนี้ แล้วเมื่อเรามีแก้วแล้ว เราก็ต้องมีชามปะ น่ารัก แล้วก็เป็นแบบชามมีหู ใส่บะหมี่กึ่งซีเรียลนมเอยแกงเอยใส่อะไรขนมจงขนมจีนได้หมด น่ารักมากแล้วแน่นอนว่าดิฉันไม่ได้ซื้อมาใบเดียวจ้า คือมันมีสามลายเว้ย แล้วเราเลือกไม่ได้ เราก็เลือกมาสองลาย อันนี้คือน่ารักสดใส เป็นอย่างนี้ทุกคน อ๋อเป็นสี น่ารักสุดๆ ไปซื้อได้ไงนึกออกไหม น่ารักยังยังไม่หมด wiggle wiggle ยังไม่หมดเพียงเท่านี้จ้ะนั่นก็คือสิ่งนี้จ้า ให้ทายว่ามันคืออะไร ทายไม่ถูกหรอกทาดาผ้าขนหนูทุกคน มีผ้าขนหนูสองผืนอยู่ในนี้ น่ารักมากน้องหมี น่ารักแบบสุดๆทุกคน อ๋อ มีอย่างหนึ่งที่อยากอวดก็คือนี่ค่ะ power bank ทุกคน power bank อันนี้เราไปเจอใน จี เอส ยี่สิบห้า ก็คือเป็นแบบซูเปอร์มาร์เก็ตเกาหลีที่อยู่หน้าที่พัก กล่องหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือราคาดีมากทุกคน มันประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน วอนนะคะ แล้วว่ามันเลิศอะเนี่ย power bank อะ ที่เสียบตูดได้เลย แล้วก็เหมือนพอซื้อมาปุ๊บมันก็ใช้ได้เลย มันจะมีมาประมาณสองเกือบสามจุดอะคือใช้ได้เลย ใช้ดี มีคุณภาพนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดที่ดิฉันช้อปปิ้งมา นั่นก็คือย่ามใบนี้ ในย่ามใบนี้ นั่นก็คือ ขนมและของกินต่างๆ ซึ่งส่วนมากเนี้จะเป็นเยลลี่นะคะ ที่เราหยิบมาเพราะรู้สึกว่ามันน่ารักดีแค่นั้นแหละ ขนมทั้งหมดในนี้นะคะ จะ เปิดอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปแกะถุงขนมจากเกาหลี น่าจะครบหมดแล้ว งั้นก็ขอจบคลิปการเปิดถุงช้อปปิ้งเกาหลีแต่เพียงเท่านี้จ้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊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 งให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เราอยากอ่านคอมเมนต์นะทุกคน ทุกคอมเมนต์ ไม่ว่าจะติหรือชมหรือจะแนะนำหรือจะอะไรก็คือได้หมดเลยนะคะ ใครอยากรู้อะไรหรืออยากให้ทำอะไรนะคะ ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ จะได้เป็นแบบไอเดียให้เราอะไปคิดทำการบ้านต่อว่าเอ้ยควรทำอะไรต่อไปยังไงดีนะจ๊ะ อยากลองเป็นยูทูบเบอร์อย่างจริงจังนะคะ แต่ว่าก็มันทำ YouTube มันต้องใช้พละกำลังเยอะมากนะทุกคน มันเป็นคลิปยาว มันทำยาก เพราะฉะนั้นก็คือขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะ เป็นกำลังใจให้เราด้วย โอเคนะคะ ก็ขอ ฝากตัวยูทูบเบอร์หน้าใหม่คนนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมไปติดตาม kaewbaiyaii ในทุกช่องทางนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Instagram Facebook YouTube นะ kaewbaiyaii ฝากด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีจ้า บ๊ายบาย